ซื้อเลขบ่กลับรถเลขออกทะเบียนรถอาตมาสามตัวเลย
แน่บ่ ฮะ กับมื้อเช้าผม
789ทะเบียนรถอาตมา789คันใหม่น่ะ
คันใหม่ผมมื้อเช้าเนี่ยผมก็ทายอยู่เด้
แม่นเลขออกตรงๆเลย789มานี่เลขของอาตมาออกทั้งบนทั้งล่างเด้แต่อาตมาจับบ่ถูกน่ะ
แม่นโยม
อาตมาก็ซื้อเลขบ่กลับพร้อมแต่ FC ถึงหลายอยู่เห็น FC โทรมาถึกกันอย่างคักเลย
ก็ถือ ลุ้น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 
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ท้ายสองตัว
งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เลขที่ออก
ใจติดตึ๊บตึ๊บ หกมาเบิ้ง
เลขที่ออก
หกมาเบิ้ง ยังเนี่ยแปดยังเนี่ย81บ่
6 4
ว้า
6
ย64แล้วนะ
4 ฟังอีกครั้งค่ะ
เฮ้ย
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เลขที่ออก 121 789 121 789 ฟังจังหวัดนนทบุรี ได้ทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
โทรไปเรียนหลวงพี่ก่อนนะ ถือบ่ ถือบ่พี่น้องหกมาแล้ว หกมาดีใจเบิด แต่หกเก้าแค่แน่ จะตำโป้งรถ นี่มันสอนเราว่าระวังหก ระวังเก้าจะเป็นหก เป็นจังได๋เนาะหลวงพี่นี่เนาะ
ฮัลโหล
มาตรการครับ
จ้าเจริญพร
เป็นจังไดครับ อาจารย์ได้แน่บ่
ซื้อเลขบ่กลับรถเลขออกทะเบียนรถอาตมาสามตัวเลย
ฮะ กับมื้อเช้าผม
789ทะเบียนรถอาตมา789คันใหม่น่ะ
คันใหม่ผมมื้อเช้าเนี่ยผมก็ทายอยู่เด้
แม่นเลขออกตรงๆเลย789มานี่เลขของอาตมาออกทั้งบนทั้งล่างเด้แต่อาตมาจับบ่ถูกน่ะ
แม่นโยม
อาตมาก็ซื้อเลขบ่กลับพร้อมแต่ FC ถึงหลายอยู่เห็น FC โทรมาถึกกันอย่างคักเลย
ก็ถือกัน
ในกลุ่มถึกกันหลาย
ถือเก้าถือ9889เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ทั้ง98
ทั้ง 64
ทั้ง 98ทั้ง46 พร้อม
เพราะว่าเพิ่นกลับเด้เพิ่นเอาตัวนี้ไปจับ
แม่นจ้ะแม่นคือ FC น่ะพากันถึกหลายแต่อาตมาน่ะบ่ถึกย้อนว่าอาตมามักตัวใดก็คือตัวนั้น
แม่น งวดนี้
จ้ะแต่
งวดนี้งวดนี้อาจารย์มาได้แล้วบ่
FC น่ะถือทั้งบนทั้งล่างเลย ฮะ
งวดนี้อาจารย์มาได้แล้วเด้
บ่ได้เพราะว่าซื้อเลขบ่กลับ
เพราะว่าอาจารย์มักตัวใดก็ขึ้นตัวนั้นเนาะ
แม่นจ้ะอาตมาก็บอกอยู่แล้วว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันบัดนี้
ครับแม่นอยู่
อาตมามักตัวใดก็คือตัวนั้นซื้อบ่กลับถ้าบ่ถูกก็คือ
ครับ ครับ
ซื้องวดใหม่
บ่ถือ เอางวดใหม่
แม่น จ้ะ
ครับบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าขอให้
จ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังวันหนาใหม่จ้ะแต่ขอให้
FC มันถึกเนาะ
FC ถือกับพอใจแล้วล่ะจ้ะ
FC มันถึก
FC ถือหลาย เพราะว่าเขาถือได้บนล่างไหมจ้ะ
อ๋อ อืม
เด็กอาตมามันเข้าบนล่าง แต่อาตมาจับบ่ให้ บ่ได้ซื่อๆจ้ะ
ครับ ก็ถือว่าก็เข้าบนล่างอยู่เด้เนาะนี่นะครับ นี่
แม่นจ้ะเลขอาตมาเข้าบนล่างเลยแหละ
นี่ ครับเข้าบนล่างอยู่
จ้ะ
ครับ แต่ว่ากลับ
จ้ะแม่นจ้ะ
ครับผม
แต่เสียดายของอาตมาคืออาตมามักตัวใดกับตัวนั้นล่ะ
ตัดเสียดายเนาะหก ผมก็รุ่นนี่เด้รุ่นโอ้ยหกหกมาแล้วหกยังหก
จ้ะ
รุ่น69 64ซ้ำโอ้ยเนาะ
เสียดายอยู่เสียดายอยู่บ่เป็นหยังดอกเอาใหม่เอาใหม่มื้อหน้าเอาใหม่
<laughs> เสียดาย เอาไหมเอาไหมเนาะงวดหน้านี่มีคือเก่านั่นล่ะนะครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะแม่นจ้ะแม่นแม่น
ครับเพิ่นนี่สร้างเพิ่นมาปั้นหยังเนาะครับท้าวเวสสุวรรณ
ก็เฮ็ดอยู่มาเฮ็ดอยู่ซุมื้อนั่นแหละจ้ะ
อ๋อสร้างปั้นอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับบัดที่นี่ อาจารย์ที่ขึ้นไปเมื่อใดเนาะ เดี๋ยวว่าผมจะเข้าไปหามื้อนี้เนาะมื้อนี้
ก็
เพราะว่า
ขอ ภาษาจักหน่อยแหน่เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวอาตมายังยุ่งกับหลวงพ่ออยู่จ้ะ
อ๋อ
เนาะ
ครับผมให้อาจารย์
ก็ สัก 5 มื้อก็ได้อย่างช้าสุด5
ให้
มื้อแหละจ้ะ
อาจารย์ได้มีสมาธิเนี่ยอาจารย์บ่มีสมาธิย้อน FC โทรหาหลายนี่บ่
จ้ะ แม่นจ้ะแม่นแม่น
เบิดมือเบิดคำในกระดังตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่บ่นี่
แม่นแม่นจ้ะแม่นเบิดมื้อเลยมื้อนี้
โทรศัพท์ เออเสียงโทรศัพท์ดังอยู่นี่
จ้ะ
นั่น
แม่นจ้ะแม่น
อ๋อ
จ้ะโอเคเนาะจ้ะ
ครับครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
จ้าเจริญพรเจริญพรจ้ะจ้ะ
ครับผม
สาธุสาธุจ้ะ
ครับ พี่น้องนะครับรองวดใหม่นะครับเนาะงวดนี้พลาดไป แต่ว่าสำหรับ FC ของ หลวงพี่มิเชนก็ถือกันหลายนะครับเนาะเพราะว่าเพื่อนเอาตัวนี้ไปกลับหัวนะครับ จับอยู่ในนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะสามตัว นะครับก็เข้านะครับเนาะสำหรับของหลวงพี่มิเชนก็ถือว่ายังเดินดีอยู่นะครับ ให้วิ่งเก้าพร้อม ให้วิ่งเก้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสายวิ่งสายหลุดคงจะโชคดีกันไปสำหรับของหลวงพี่มิเซนอ่ะรอติดตามกันนะครับเด้อ สำหรับหลวงพี่มิเซนนะครับในงวด ต่อไปนะครับผมแล้วก็จะไปติดตามให้คือเก่านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับหลายๆสถานที่ หลายๆครูบาอาจารย์หลายๆเซียนนะครับแอดนั่งตามให้คือเก่านะครับ ถึงว่านะครับในงวดนี้เพิ่นหลุดไปวันหน้าเพิ่นอาจจะเข้านะครับเนาะแต่ละครูบาอาจารย์ นะครับ ทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับในงวดต่อไปนะครับ